ผมเริ่มเริ่มป่วย เริ่มป่วยเป็นโรคความดัน ตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด เอาจริงเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็ควรระวังนะครับ เพราะว่าเราเป็นความดันได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ เที่ยวหนักมากๆกินดื่มแบบโอ้โหไม่ไม่ดูแลตัวเองเลยจนขึ้นอายุ สามสิบต้นสามสิบกว่าเกิดอาการสโตรกสโตรกแบบเฉียบพลันนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องกินยาละลายลิ่มเลือด ซึ่งเป็นยาเกี่ยวกับโรคสโตรกเพราะว่า เพื่อที่จะให้ละลายเลือดในในเส้นเลือดเราเนี่ยเพื่อไม่ให้ไปอุดตันสมองหรือหัวใจ
ถ้าเราสามารถออกกำลังกายแล้วควบคุมความดันได้คอเลสเตอรอลได้ระบบต่างๆในร่างกายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปสู่การป้องกันโรคพวกนี้ได้
เราอาจจะเริ่มแค่การเดิน นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากไปถึงการวิ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นการเดินสลับวิ่ง โดยเพิ่มสัดส่วนของการวิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกอาจจะเป็นเดินก่อน นะครับ แล้วก็มาเดินสลับวิ่งเดิน ห้า นาทีวิ่ง หนึ่ง นาทีนะครับทำหลายๆเซตอาจจะทำสัก สี่ห้าเซตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาเป็นเดิน สี่ นาทีวิ่ง สอง นาทีนะครับ เพิ่มสัดส่วนวิ่งเข้าไป จนกลายเป็นการวิ่งได้ทั้งหมด ถ้าเกิดอยากจะเป้าหมายคือการวิ่ง แต่ถ้าเป้าหมายไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอยากจะวิ่ง อยากจะแค่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ลดความเสี่ยงป้องกันโรค ก็แค่การเดิน แต่ก็ต้องเดินให้เร็วนิดนึงให้ร่างกายมันเหนื่อยนิดนึงเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับ
จริงๆโรคความดัน ไขมัน สโตรก โรคสามโรคนี้นะครับก็ถ้าจะทำให้ผมหยุดวิ่งก็คงหยุดวิ่งไม่ได้เพราะว่าการวิ่งอ่ะมันทำให้สามโรคนี้ มันดีขึ้น โดยที่เราอาจจะไม่กลับไปเป็นอีก